รวบแล้วหนุ่มเมียนมาใช้กรรไกรกระหน่ำแทงชายเก็บของเก่าดับ สาเหตุผู้ตายขโมยไก่ชนไปต้มกิน ตำรวจสภ.บางบัวทองได้ร่วมกันจับกุมตัวนายเอก หรือมีฉายาว่านายหยาม อายุ 38 ปีสัญชาติเมียนมาตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรี พร้อมของกลางคือกรรไกร1ด้ามไม้อัด1อัน สามารถจับกุมตัวได้บริเวณลานจอดรถข้างหลังตลาดสมบัติบุรีอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีตำรวจจึงนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ 3 จุด จุดแรกเป็นจุดที่นายเอกผู้ก่อเหตุเดินทางไปถามหาผู้เสียชีวิตหลังจากที่หาไม่เจอ ส่วนจุดที่ 2 เป็นบริเวณเพิงพักใต้สะพานข้ามคลองลำโพ ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ที่ผู้ก่อเหตุใช้อาวุธแทงผู้ตาย และจุดที่ 3 บริเวณริมคลองหลังศาลเจ้าเจ้าพ่อจุ้ย ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 5 กิโลเมตร โดยตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา สืบเนื่องจากวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมานายเอกผู้ต้องหาได้ก่อเหตุใช้กรรไกรกระหน่ำแทงนายราเชนอายุ 40 ปี เสียชีวิตคาเพิงพัก มีบาดแผลกว่า 9 แผลบริเวณลำคอ และแขนซ้ายยาวประมาณ 5-6 เซนติเมตร และหลบหนีไป ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนไล่กล้องวงจรปิด จนกระทั่งทราบตัวผู้ก่อเหตุหนีไปกบดานบริเวณตลาดสมบัติบุรี จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.บางบัวทอง เข้าจับกุมผู้ต้องหาตัวนายเอก ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง จึงนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย และทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดที่เกิดเหตุ และจุดทิ้งของกลาง ตัวผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าตนทะเลาะกับผู้ตายหลายเรื่อง ผู้ตายมาขู่ว่าจะแทงตน ไม่พอยังชอบมาขโมยไก่ชนไปต้มกินหลายครั้งทำให้เกิดอารมณ์โมโห ซึ่งตอนเกิดเหตุตัวเองเดินทางมาบริเวณนี้ และมีปากเสียงกับผู้เสียชีวิต ยืนยันว่าที่ทำไปเพราะบันดาลโทสะไม่ได้มีการวางแผนมาล่วงหน้า ตอนก่อเหตุตนไม่ได้เมา ตอนตนแทงผู้ตายวิ่งมาจะต่อสู้ตน ตนจึงนำกรรไกรมาต่อสู้ ก่อนที่จะนำไม้ตีซ้ำทำให้คนตายกลิ้งหล่นลงไป หลังก่อเหตุตนรู้ว่าจะโดนตำรวจจับ จึงไปหลบแถวสมบัติบุรี ไม่รู้จะหนีไปไหน กรรไกรที่ใช้แทงเป็นกรรไกรของตนเอง วันนั้นไม่ได้เสพยา ตอนนั้นไม่ได้นับว่าแทงไปกี่แผล เมื่อตอนเช้าก่อนจะโดนจับก็ไปรับจ็อบทั่วไป มันไม่ได้คิดว่าจะฆ่าถึงให้ตาย แค่มากระทืบ ตอนนี้ถ้าเจอญาติเขาตนอยากขอโทษ แต่สิ่งที่เขาทำตนทนไม่ไหวจริงๆ เตือนหลายรอบแล้ว ตอนแรกกะว่าไม่เจอก็จะกลับ ซึ่งหลังจากก่อเหตุตนได้นำกรรไกรและท่อนไม้ของกลางทั้งสองอย่าง ไปวางบริเวณข้างแคร่ริมคลองข้างตลาดบางบัวทอง จากนั้นก็กลับไปทำงานใช้ชีวิตตามปกติ ซึ่งตนไม่ได้บอกใครว่าตนเป็นผู้ก่อเหตุแม้กระทั่งหัวหน้างาน